สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ 25 มิถุนายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน ทุกท่านขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูด พี่น้องขาถ้าบ่มักบ่ชอบให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนช่วงนี้นะคะ ทุกคนหลุดติดต่อกัน 3 วันแล้วนะคะ ทุกคน 3 วันเต็มๆพี่น้อง พี่น้องก็หยุดก่อนเด้อจ้าเด้อหลุดหยุดจักหลุดจักหามือก่อนค่ะพี่น้องค่อยตามนะคะ พี่น้องคะเวลาเข้าก็เข้ายาวนะคะ ทุกคนลาวสตาร์เข้าจนตกใจนะคะ ทุกคนเวลาหลุดก็หลุดจนตกใจเหมือนกันนะคะ ใจก็อยากให้ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนนะคะ พี่น้องเศร้าเมื่อยก่อนนะคะแบบว่าง่ายๆหรือว่าพี่น้องสิตามเลขเด่นประจำวันก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนช่วงนี้เลขเด่นประจำวันก็เข้าเสมอได้พี่น้องว่าตั้งแต่ลาวสตาร์เริ่มหลุดมาเข้าทุกวันนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน จะให้เด่น3และ2 2มาหลักร้อยค่ะ ทุกคนมา20474พี่น้อง2มาหลักร้อยบ่ไกลนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหม7มาค่ะพี่น้อง2หลุดนะคะ ทุกคนเอามาลุ้นต่อวันที่25เด้อพี่น้องเด้อวันที่25ก็กลัวนะคะ ทุกคนกลัวหลุดพี่น้องมันหลุดติดต่อกันมา3วันเต็มๆแล้วนะคะ ทุกคน จากที่ใจคำนวณได้วันที่25จะได้5และ4นะคะ ทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ54 50 57 53 4นะคะ40 47 42 48ค่ะพี่น้องประมาณนี้จ้าคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่5445ใจชอบเพิ่ม1คู่นะคะ ทุกท่านถ้า FC ชอบก็ตามใจได้เด้อพี่น้องเด้อใจมัก4884แล้วค่ะถ้ามักก็ตามได้พี่น้องหรือว่าท่านไหนอยากจับใหม่ก็จับใหม่ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วแต่ความมักเด้อพี่น้อง เรามาดูนะคะทุกคนเผื่อ FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ หรือว่าอยากตามเลขเด่นประจำวันช่วงนี้หลุดก็ตามเลขเด่นประจำวันก่อนก็ได้นะคะทุกคนถ้าชอบเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข3และเลข8เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33นะคะทุกท่าน3กับ8นี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่25 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า